สวัสดีท่านผู้ชมและลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน ท่านเคยคิดสงสัยไหมว่าเหตุใดสังขารหลวงปู่สวงถึงได้มาตั้งอยู่ที่วัดไพรพัฒนา และทำไมสังขารของหลวงปู่สวงถึงไม่ได้ไปอยู่วัดอื่นๆ ทั้งที่วัดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงก็มีมากกว่าวัดไพรพัฒนาด้วยซ้ำเช่น วัดบ้านขยูง ตอนที่หลวงปู่สวงท่านมีชีวิตอยู่ ท่านเข้าไปวัดนี้บ่อยกว่าวัดไพรพัฒนา คนในพื้นที่รู้เรื่องนี้ดี คลิปนี้เรามาฟังหลวงพ่อเปลือง ซึ่งเป็นพระที่เคยพบหลวงปู่สวงตั้งแต่เด็ก แล้วก็พบท่านอยู่บ่อยๆ จนมาถึงตอนที่หลวงปู่สวงท่านละสังขาร
เก้าอี้เก้าอี้พิงในเก้าอี้มันก็ก็โต๊ะเก้าอี้ในนี่เนาะ
ไอ้เก้าอี้พลาสติกนะเก้าอี้พลาสติก
ที่พลาสติก อืมเขามีเก้าอี้หลวงปู่ก็นั่งอยู่นั่นนั่งในเก้าอี้ต่อมาก็เอาบาตรดำบาตรดำแล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็ไปกราบหลวงปู่แล้วเอาตีนหลวงปู่น่ะจุ่มกับน้ำแล้วก็ถูแล้วก็กิน แล้วก็ตีนเยอะหัวอยู่บ้านกยุงเออพอจากบ้านกยุงอายุยี่สิบเจ็ดปีไปอยู่บ้านสนสนสกาดหลวงปู่สวงก็ไปนู่นเลยไปอยู่นู่นเลยไปนอนอยู่กับอาตมาในห้องสองคืนนี่เลยออกจากนี่เลยจะไปบ้านสนอีกถ่ายเอาหมดเลยรูปวันนี้ถ่ายเอาหมดเลยตรงไหนที่ว่าไอ้ที่เราหามเท่านี้นี่หามจากบ้านตรงมานี่นี่ไม่ต้องพูดถึงเราขี้เกียจพูดนั่นเออหามมาที่กระตัวทับนั่นเนี่ยเอามาตรงนู่น
นี่เป็นพระที่เกี่ยวข้องแท้จริงแล้วก็เกี่ยวข้องเยอะ
เออ ไอ เอาเงินมาถวายพันหนึ่งทำกระตัวเดิมปืนแล้วว่ามีแต่เงินเหรียญว่าจะเอาให้หลวงปู่เขามาใจใจทานนะหลวงปู่มาใจทานเลยว่าเสียกทานนู่นอ่ะตัวสไลกระเซนู่นมาสไลกระเซบางกี่จองตุนตัวอนุจองมัวไปจองเชื่อสิเนี่ยแต่สไลอนุจองเราได้เฮ้ยเอออยู่ที่จองกี่ท่าโอ้อยู่สตางค์ที่จองตื้อจุดที่จองเชื่อหมอนมั่นใจหมด
อ่า <laughs> หลวงพ่อเปลืองเล่าว่าท่านได้นำเงินเหรียญบาทจำนวนหนึ่งพันบาทมาถวายหลวงปู่สวงตอนท่านอยู่ที่กระท่อมต้นมะขาม พอถวายเสร็จหลวงปู่สวงบอกพระเปลืองให้ไปแก้เชือกที่โคนต้นไม้ ซึ่งปลายเชือกนั้นอยู่บนยอดไม้ที่หลวงปู่สวงท่านได้เอาเชือกชักของขึ้นไปอยู่บนยอดต้นไม้นั้นพอพระเปลืองแก้เชือกปลายเชือกบนยอดไม้ก็ลงมา หลวงปู่สวงบอกให้พระเปลืองเอาถุงเงินเหรียญหนึ่งพันบาทนั้นไปรวมกับสิ่งของหลวงปู่แล้วชักขึ้นไปบนยอดไม้เหมือนดังเดิมครับนี่คือภาพกระท่อมต้นมะขามที่ปัจจุบันกระท่อมไม่มีอยู่แล้ว บริเวณที่หลวงพ่อเปลืองนั่งบนจอมปลวกก็คือบริเวณที่เคยมีกระท่อมตั้งอยู่ดังในรูปภาพที่หลวงปู่สวงท่านนั่งสมาธิ ก็คือสถานที่ตรงนี้แหละครับ เอา
จะโอน
เอาใส่เอาถังแล้วชักขึ้นไปไว้ข้างบน
ชุนคุณบนคืนแล้วไม่ได้เจกเลยนี่แหละแต่มากเลยไม่ค่อยมีเงินอะไรกับเขาเลยทุกวัน อยู่แบบธรรมชาติไป เออมันก็น่าจะเป็นบาทนี่ก็เลยอันมาเย่ละ
เออไปอยู่ไปอยู่วัดบนเขาองค์เดียว เออไปไปไปทำไปทำหิ้งหิ้งพระไอไอ
บ้านติ้วนะ ทำเนี่ย ทิ้งพระ
หิ้งพระที่บ้านยายติ๋วนะ
นั่นเลยไอ้สองชั้นสามชั้นสี่ชั้นนี่ไงเห็นไหม
เออเออเห็นเห็นเห็น
อ่ะเรื่ององค์อยู่กับเรื่องเป็นคนทำอืมตัดทำเองอะไรเองอยู่กับมือตัวเองเลยทำคนเดียวด้วย
อ๋อ วันนั้นพระที่มาสวดยังบอกว่าอู้ทำได้ดีกว่าวัดอีก <laughs> อ๋อที่บ้านเจ๊ติ๋วนะ
เออ เอออาตมาเลยเป็นคนทำเองน่ะ เออ บ้านยี่ติวน่ะ
โอ้จุดใต้ครับเรื่องพระเปลืองทำชั้นหิ้งพระที่บ้านยายติ๋ว ผมก็เพิ่งมารู้จากหลวงพ่อเปลืองท่านเล่านี่แหละครับวันที่ผมไปบ้านยายติ๋วกับพี่หนูสองคนตอนนั้นพวกเราก็ได้คุยกันเรื่องหิ้งพระขนาดใหญ่อันนี้ แต่เจ๊ติ๋วหรือยายติ๋วกลับไม่ได้พูดหรือเล่าบอก เลยว่าหลวงพ่อเปลืองเป็นผู้ทำหิ้งพระอันนี้ให้เลย และผมก็ไม่เคยพบเห็นยายติ๋วผู้นี้ไปวัดป่าพุทธอุทยานหรือว่าวัดหลวงพ่อเปลืองเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่ว่าทางวัดจะมีงานอะไรก็ตามผมกลับไม่เคย พบหรือเห็นเจ๊ติ๋วผู้ใจบุญและเป็นศิษย์หลวงปู่สวงเหมือนกับหลวงพ่อเปลืองไปทำบุญที่วัดนี้เลย เมื่อได้ยินเช่นนี้ทำให้ผมแปลกใจมาก เจ๊ติ๋วที่ภาพเป็นผู้ใจบุญแต่กลับใช้งานพระโดยให้หลวงพ่อเปลืองสร้างหิ้งขนาดใหญ่มหึมาให้ ปกติ ผมเคยแต่ได้ยินว่า พระใช้คนทำงานให้แต่นี่คนซึ่งเป็นผู้หญิงกลับกล้าที่จะใช้พระทำงานให้ แหมเจ๊ติ๋วหรือว่ายายติ๋วผู้นี้แกสุดยอดจริงๆนะครับทำต่อเลย
โอ้ยมีไม่มีเรื่องไม่ไปไม่มีหรอกที่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่เกี่ยวข้องเยอะแต่ไม่เคยไม่เคยได้เปิดเผยไม่เคยได้เผยแพร่
ไม่เคยพูดเลยเพิ่งพูดวันนี้เลยที่เยี่ยกันไหนอยู่
อ๋อ
เพิ่งพูดวันนี้เลยไม่เคยพูดอะไรเลย เพราะเรามันจนน่ะ เราไม่กล้าพูดเราไปไหนเราก็ ไม่มีอะไรเหมือนเขาอยู่แบบ
วัดห้าร้อยไร่อยู่บนเขาคนเดียวองค์เดียว
สมัยก่อนไปอยู่แถวกาฬสินธุ์นั่นแหละแต่ว่าไปชอบไปกาฬสินธุ์น่ะ เดินอยู่แถวกาฬสินธุ์น่ะ
อยู่ทั่วโครงโคราชอะไรไปหมดเลย อยู่หลายที่หลายทาง
ไปโรงพยาบาลอะไรตรงไหนไปหมดเลยไป บุรีรัมย์ไปทำไมนานบุรีรัมย์ไปฝึกมวย
ไปโคราชทางเสริงสางทางอะไรเขาก็รู้จักทางนู้นแหละ
เป็นพระอยู่แต่วัดไปฝึกมวยลูกศิษย์ไปต่อยมวย <laughs> ทำหมดทุกอย่างถึงเวลาเราเปิดบางแล้วคนอื่นเขาพูดมาเยอะแล้วเราเอาความจริงเลย
เดี๋ยวดูในคลิปมีในคลิปอีก เออ
พูดตรงนี้ก็ต้องมีต้องมีกระท่อมที่หลวงปู่นอนอยู่ เออที่หลวงปู่นอนอยู่แล้วสมาขึ้นไปบีบมันมีหมด แต่เรามีพยานหลักฐานอะไรอยู่หมดเลยไปตรงไหนมีพยานหมดเลยที่ไป ที่หลวงปู่เคยอยู่ ไปหลวงตาที่วัดบ้านรมพุก หลวงตาหานี่ก็อายุแปดสิบแล้วไปเมื่อวาน หลวงปู่ไปอยู่ด้วยกับแกตลอดเมื่อวานไปสัมภาษณ์โอ้คุยกันตั้งนาน
ไปไปขึ้นรถเข็นให้ให้เขาเข็นไปเนี่ยแบบเนี้ยเข็นไปทั่ว
ขึ้น ขึ้นตามสนกระไทยไทยนาอย่างเงี้ยคนขึ้น
ไอ้คนเข็นก็เข็นเนี่ยยังยังลงเนี่ย
บ่ได้ก็เอาเย็นเนี่ยบ้านจังแรงเราเคนโอริงอ๋อรุ่นอยู่นี่ตัวแตรเรื่องตรงนั้นนี่เธอจะหนาเตือนเมียจะกลับมาหาตัวจ่อยเมื่อกี้ชอบจ่อย
เออ เออ ทุลักทุเลให้หลวงพ่อที่นู่นน่ะเข็นให้ท่านนั่ง
เออ
เอาฟูกวางบนรถเข็นแล้วก็เข็น
ไม่ใช่ว่าแกไม่สนุกนะแกสนุกแกนะแกก็ฮิตั้งแกตรงนั้นนั่นแหละหลวงปู่นะ ชิบะ
ครับนี่คือภาพที่ผมพยายามวาด ขึ้นตามคำบอกเล่า ของบรรดาผู้ที่เคยได้เข็นรถให้หลวงปู่สวงท่านนั่งไปตามสถานที่ต่างๆในอดีต สี่ห้าสิบ ปีที่แล้ว ตามที่หลวงพ่อเปรื่องและผมได้ไปพบและสัมภาษณ์บุคคลเหล่านั้น ที่ผมพยายามวาดภาพก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศและสถานที่จริง เพราะสิ่งที่เขาเล่ามานั้นไม่เคยมีการบันทึกภาพไว้แม้แต่ภาพเดียว จริงอันเก่าแก่ที่บุคคลทั้งหลายเล่ามานั้น บางครั้งหลายๆท่านก็จินตนาการ ตามคำบอกเล่าไม่ออกว่าสถานที่จริงนั้นเป็นเช่นไร หลายๆท่านที่ได้ชมภาพที่ผมวาดประกอบการเล่าเรื่องก็ชมและขอบคุณผมที่ได้วาดภาพให้เขาเห็นบรรยากาศเรื่องราวในตอนนั้น แต่ก็มีบุคคลคนหนึ่ง มีความคิดที่อคติ ไปคอมเมนต์ว่าผมใน YouTube ช่องอื่น เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ท่านฟังว่าเขามีความคิดอคติผมด้วยสาเหตุเรื่องอะไร ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้บุคคลคนนี้โทรศัพท์มาพูดคุยกับผมเป็นประจำ ให้ท่านนั่ง เอาฟูกวางบนรถเข็นแล้วก็เข็น
ไม่ใช่ว่าแกไม่สนุกนะแกสนุกแกนะแกก็ฮิตั้งแกตรงนั้นนั่นแหละหลวงปู่นะ ชิบะไปอยู่ที่บ้านไผ่จริงๆแกไม่เคยไปอยู่นะ พอเราลงมาจากปฏิบัติแกไปอยู่ไปตัดต้นลมด้วนใน นานี้ครั้นี้ยาวๆนะมันขึ้นแกก็ตัดดูกี่ท่อนกองไว้เยอะให้โยมตัด พอดีเรากลับมาจากบนเขาเนี่ย ลงมาโยมก็บอกโอ้หลวงปู่สวงนงวัดหลวงปู่สวงอยู่วัดหลวงปู่สวงอยู่ในวัด ก็เลยไปกราบแก พอไปกราบแกเสร็จก็เลยทำยังไงหลวงปู่นั่งอยู่ก็เลยให้โยม ไปฉีกใบตองมา ฉีกใบตองมาก็ทำคณะกันแปด แล้วก็ใส่ผ้าขาวแล้วก็ใส่เงินคนละสิบยี่สิบบาท แล้วก็พากันนั่งหลวงปู่ยุงเย็นก็เราก็นั่งเป็นแถวอาจารย์พุทธมาอาจารย์พุทธอยู่กลางอาจารย์เพชรอยู่ซ้ายอาตมาอยู่ขวา วันนี้กราบหลวงปู่ก็ยกธาตุขึ้นไปนี่ หลวงปู่เอ้ยไม่ต้องไปไหนเราพูดภาษาเขมรนะ หลวงปู่เอ้ยไม่ต้องไปไหนนี่นี่อยู่บ้านพระนี่แหละ หลวงปู่แก่แล้วเดี๋ยวลูกหลานจะดูหลวงปู่เอง นี่เรื่องเวียเรื่องเรื่องขนาดนี้แหละหลวงปู่ได้ไปอยู่วัดไผ่ พอเรานิมนต์เราก็ยกคณะกันไปแล้วก็ ให้หลวงปู่หลวงปู่ก็จับพอจับเสร็จหลวงปู่ก็วางไว้คือเรานิมนต์แกให้อยู่นั่นแกจึงได้ไปอยู่นั่นใครจะเอาไปที่ไหนก็ไปไม่ได้ เออนี่เรื่องมันเนี่ย
เรื่องนี้เกิด สามปีก่อนที่ท่านจะละสังขาร
สามปีก่อนที่เราจะจัดการ อืม
นั่นทำไมถึงว่า
นี่แหละเรื่องมัน
หลวง ร่างศีระ สังขารหลวงปู่สวงได้ไปอยู่วัดไพรเพราะการนิมนต์ครั้งนี้
การนิมนต์ไม่มีใครรู้ไม่มีใครอาจารย์พูดยังไม่เคยพูดถึงเลยหนังสือลงอะไรกันไม่เคยพูดถึง แกอาจจะลืมอาตมานี่สมองไม่ลืม อดีตหลังตั้งแต่เล็กมานี่อาตมาจำได้เกือบหมด ที่พ่อพาขับรถตั้งแต่ตัวเล็กๆเออพาขับขี่เกวียนตัวลูกวัวใหญ่นี่ขับไปตามทางอย่างนี้มีไฟเขาไฟป่าอย่างนี้ก็มีหมดอาตมายังพูดได้หมด
นั่นแหละ สาเหตุ ทำไมวันนั้นที่ว่าตอนแรกที่ละสังขารอยู่อยู่อยู่กระท่อมอ่าไอ้ต้นมะขามเสร็จแล้วเอาไปกระท่อมกระท่อมนู้นที่ว่าละสังขารปัจจุบัน
เออเออเดี๋ยวต่อต่อนี่ต่อตัวนี้ก่อน
แล้วก็พอไปวัดไพรแล้วก็จะเอามาวัดบ้านขยุงแต่ได้ย้อนกลับไปคืนนะก็
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็นี่คือพูดตรงนี้ให้จบ คือที่ถ้าหลวงปู่ละสังขารใบมงคือ เทวดาที่อยู่รักษาหลวงปู่
ครับ
เขาเขาไม่ถ้าสังขารนี่จะเอาไปที่อื่นมันจะมีปัญหา มีเรื่องทะเลาะกันยิงกันฆ่ากันตายนะ เขาก็เลยรอคนที่จะไปรับสังขารหลวงปู่สวง ก็รอเอโยมโยมจุกกับเยเล็กกับไอเฮียตีอยู่กรุงเทพสมัยก่อน เออ
อ่า
เออ พอดีก็มีไอ มีแต่ศาสตร์มีแต่นู่นแหละแต่ซุกนั่นน่ะ
ครับอ่าสุสุหัวโตอ่าสุกโต
อาซุกอยู่กับขันน่ะซุกหัวโตน่ะ อาซุกคโตโลปิทูนั่นแหละแล้วก็
อ่า
เฮียตีแล้วก็ไอ้น้อย เออ พอดีหลวงปู่ก็เลย เอาผมก็เอา
ใครเป็น ใครเป็นผู้ขับรถ
ฮะ
ใครเป็นผู้ขับรถไปหลวงปู่
ไอ้ ช่วงนู้นรถตะจุก
แม่น
รถตะจุกที่อยู่สังขารเจ้าเจนปีเจนปีสนับสนุนนู่นนะ
อ่าบอโตไปนี่นะ
บอกตัวนี้ไม่ได้ขนาดบอกนี่แต่ศาสตร์นี่รถนะตมามันได้ยังนี่มามามันกวนนะเนี่ยบอนะ
<laughs> รถราง
กำลันชัย
กระนันชัย
เออตมามันกวนลึกเพลยอันนึง
กำลันชัยกับรถหลวงปู่แหละ
อืม
อ่า
ก็นั่นแหละ
ไปสองคน
ไปสองคน
ตาสำรองกับกำลันชัยไป
เดี๋ยวช่วงนู้นช่วงนู้นพูนพูนว่ามันโน่ให้หน่อยหน่อย
อ่า
บอดที่ตัวนี้แต่มันโน่
คือคือ คือถ้าหลวงปู่ละสังขารในรถ
อืม
อ่า
เอาเอาเอาไปถึงบ้านรุ่นที่ที่เตียงอย่างนี้เขาไปวางไว้ที่คนพ้นน้อยๆนะ
เออ
อ่า
วางไว้แล้วก็เขาออกมาตา
แต่ซาแต่พวกตาชัยออกมาแล้วก็ซุก
ตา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 ชัยตาสำรองออกมาก็ว่า
ตาซุกออกไปตามไอ้
อืมออกมา
พวกแม่ตุ้ยแม่เตยอะไรจะไปทำใบสีถวายหลวงปู่นะ
บาดบาด ครับครับ ออกมาแล้วก็
เออ
ตาสุกกับเจเล็กขับรถไป
แต่แต่เจเล็กส่วนกันนี่ก็รอนี่รอหลวงปู่รอปู่พี่นี่เลย
มันมืดแล้วนะเนี่ย ครับ ครับมันมืดแล้วได้น่ะ
เออ
มันมืดแล้วมัน
อ่า
ตอนนี้ก็เลย
สองทุ่มแล้ว
อ่า
ขับไปเขาก็
ทำยังไง
ยกขึ้น
ตอนที่พวกเรากำลังพูดคุยกันอยู่นี้ ตอนนั้นผมยังไม่ได้พบกับกำนันชัย แต่ตอนหลังได้พบแล้วเรื่องราวที่พูดวันนั้นตรงกัน
มันเต้นมันเต้นมืดเด้อ
รถไป มา
ยังไม่มืด
เขาเขาไปมืดแล้ว
แต่แต่แต่ไม่ยังไม่มืดพอไปหาไปถึงตมาอยู่บ้านไพรนี่ยังไม่มืดสังขาร ประมาณห้าโมงหกโมงเนี่ยแหละ
เอาเอาไปนะเพราะว่า
เออ อาจารย์ขอขอตัวเลยอาจารย์ อ่าโชคดีโชคดีเอ้ มันเต้นอยู่ประมาณคุยนพอาจารย์พุทธประมาณอันนี้ มาจำว่าถ้ามันอยู่ประมาณหกโมงหรือ ห้าโมงกว่าๆเลยที่บ้านไพรน่ะ เออคุยดูโทรทัศน์อยู่กับอาจารย์พุทธพอดีรถไปฮือ เออ พอเราก็หลวงปู่ละสังขารนะหลวงปู่ละสังขารในหน้าทานรถ เลยโจตัวสดับมือเบิดเวียสดับมือเออละสังขารอยู่ที่หน้านี่แต่อยู่ตรงบนพิญู เอออยู่
แล้วกีตา
เรา
โยมวัดพยุงกีตาใบทุ่มห้อยมันกีกบัดเพลิงซะนะมันก็บันเต้า
มันเบียนเต้มันเบียนเต้มันดาวบนพิญูเต้
กีตามาวัดพยุงกีกบัดเพลิงเพลิงพลองไงเนาะกีตา
เต้เมียนเต้มันดาวบนยุบเต้
เออซะนะซะนะกีลบตัววัดไพรกีตานะ
เต้ถ้ามันดาวบนพิญูค่ะ
ดอลตรา
นั่นจังนะ
ดาวไปกันนาเพลานี่ตมาก็จำมันมาตมาก็บารถ
ถึงตรงไหน
บารถตามโมพิอาจารย์พุทธ บารถโมดอลปั๊บกีก็ รถกีลับโมลโลแต่ซาจตุกันตั้งเพลาตามบ้าโตเต้วัดกันอยู่โตเต้กันอยู่ เลยเราวิ่งจะมาก็ดอลบ้านเลิงเลิงโคกชาติเนี่ย
ถ้าใบทุ่มกีตาก็ลุกลุกลุก
เออ เต้มันเมียนเต้เมียนเต้ใบทุ่มมันเมียนเต้อนุเลยเฮ้ย
จะถ้าร่างยิดมุเอ้ยถ้าบอรถตมเคยปลอมมือปลอมเคยเนาะ
หนึ่งแล้ว
เออมันเมียนเต้อนุปฏิเสธเลยใบทุ่มไม่มี ไม่มีสามทุ่มอืม ไม่เกิดเต้อนุ
ตาใบทุ่มใบทุ่ม
ตมาโนนังเหตุการณ์มาหลวงปู่เป็นคนสั่งตมาเป็นคนให้มารับสังขารเอง
เออ
เออ มารับสังขารหลวงปู่จะละสังขารมีคนที่ไหนจะพูดเหมือนตมาเนี่ยมาเลยกล้าทาเล็กขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่สวงเลย
เออ
เออตมาเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาเออ แต่ว่าสามทุ่มเนี่ยอาจจะไม่มีสามทุ่มไม่ถึงพอหลวง สามพอหลวงปู่ละสังขารนังสุรุ่นปั๊บเนี่ยนะ เอาได้ยังไงบางทีเจมากี่กันตุ้มน้อยราโจตัวแม่น่ะ แสดงอันน้อยพวกโกนได้พวกโกนจีมเราประเทศแม่น่ะ ผมเราประเทศแต่อันน้อยหยุดรถจีมงมาปัลปัลลงสุนยางกี่ไตรเนี่ยตึงแต่นี่
เออ
รถจีโตจีโมนี่มันปัล
เพลงฟัง
เออแสดงรถตะจุกโนโนโนรถตะจุกมืออังโอ้มือมือคันข้างนอก แสดงก็เลย เราลาสถานนี่เธอจะน่าจริงจะได้กำบานรถโผล่แบบแค่จอรถปแน่นังสุนยางกี่ไปได้
ไอ้รถติดลมขวางทางไว้
อืมทางทางรถจุกรถดา รถดาแม่มัน สรุ่นนี่นะมือเจ็บเลย เงือบเฮยนะเงือบตามเราต่อเฮย
ตาสั้นบ่ตาสั้นก็เงือบห้อย
เออ เตะแต่สั้นกรอย เออ พอดีรถเวียมันพวกโกนเวียยมประปนเวียเลยมันดอตึกหนูรถดัดตัวจีเจียมรถผ่านตัวตลอดมันเด็ดตลกีใจมัวตลอดเด็ดแต่รถโดนรถตะจุกมืออังรถตะจุกมือคันข้างกนง
เออ
เออโนใบเนี่ย โนตะจุกประปนเก้ก็เฮียตีนะอืมหลวงปู่ละสังขารเดชนามุดเขาก็บอกว่าก่อนหลวงปู่จะละสังขารนี่แต่มาก็นั่งรออยู่บ้านไพรแล้ว ก่อนหลวงปู่จะละสังขารเขาว่านี่เอาเอานี่หมกบดโมนะ
เอาเอาเอาปากเอาปาก
เอาปากคนนี้ดึงมาปิดจมูกนี่
เอาปริมฝีปากท่านปิดจมูกปิดปากปิดจมูก
เออ นั่นแหละปู่ก็ละสังขารบนบริษัททำยังไงล่ะ ก็เลยจะออกไปนี่ก็ไม่ได้ ทางแค่นี้นี่นี่พ่ออยู่รถ แกก็เลย ไปยังไงเลยก็เลยลัดป่านี่เลยนี่ลานมือชื่อเคยกิตัดเราสมัยเด่นเราเรียนมั่นกี่นะ
เออเลย อ่า อ่าอ่าเลยลัดทาง
เป็นป่าได้แต่ก่อนอ่ะ แต่สุกเอ้ยตาจุกหรือบอร์แม่กัดไปเลยมันเจอเชยเจอเลยลูก
อ่า อ่าถึงไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลบัวเชษอ่า
ตอนเราอยู่ตะเพศเนี่ยนะ เออ โรงพยาบาลบัวเชษพอ
อ่าอันนี้เขาเล่าตรงกันอยู่
เออพอไปถึงโรงพยาบาลบัวเชษปั๊บนี่
อ่าว่ามีรถติด ติดลมขวางทางไว้
เออ
ไปไม่ได้
บัวไปถึงบัวเชษปั๊บนี่หมอก็ตรวจว่ายังไง
ว่าตายสี่ชั่วโมงแล้ว
หลวงปู่ยังหลวงปู่ตายไปนานแล้ว ประมาณสี่ชั่วโมงแล้วที่ตาย
เพราะว่าห้าชั่วโมง
ตายตั้ง ตายตั้งแต่อยู่นี่นี่ ตั้งแต่อยู่อันนี้แต่ว่ามีเทวดาเขาอยู่
เออตายตั้งไปนี่
เออ
ตายไปตั้งที่
อ่าอ่าอ่า
มันรู้ต
ไป
อ่าตายตั้งแต่อยู่นี่แหละ
มากับพ่ออันนี้บ้างพ่อตมา แม้แต่ เอ้ยทุกอย่างนี่พาบอกตมาตลอดหลวงปู่ นี่วัดสรอลินที่บ้านสนนี่ไปนอนอยู่กับตมาในห้องสองคืนนี่ตมาจะไปเดี๋ยวนี้
อ่า อ่าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้ต่ออ่า
เออจะไปที่บ้านสน
ครับจากข้อมูลที่พูดคุยกันวันนี้และก็ข้อมูลกำนันชัยตอนหลังบวกกับโรงพยาบาลแจ้งว่าหลวงปู่ท่านได้ละสังขารไปสี่ชั่วโมงแล้วจึงแสดงว่าหลวงปู่สวงท่านได้ละสังขารบนรถของท่านทะเบียนสองหนึ่งสามหนึ่งครับ สังขารหลวงปู่สวงได้มาอยู่วัดไพรพัฒนา เพราะการนิมนต์ของหลวงพ่อเปลืองหลวงพ่อพุธ และหลวงพ่อเพชรซึ่งในตอนนั้นในบรรดาพระสงฆ์ทั้งสามรูปนี้หลวงพ่อเปลืองเป็นพระที่คุ้นเคยและสนิทกับหลวงปู่สวงมากที่สุด เพราะเคยได้พบหลวงปู่สวงมาตั้งแต่เด็ก และไปพบอยู่บ่อยๆหลวงพ่อเปลืองจึงเป็นผู้กล่าวนิมนต์หลวงปู่สวงให้อยู่ที่วัดไพรพัฒนาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สามปีก่อนที่หลวงปู่สวงท่านจะละสังขารเวลาสัมภาษณ์หรือฟังเรื่องราวที่คน ต่างๆเล่าตอนที่หลวงพ่อเปลืองและลุงสุทนเจ้าของกระท่อมสูงเล่าเรื่องราวต่างๆในวันละสังขารตอนนั้นผมยังไม่ได้พบกำนันชัยเมื่อผมได้พบกำนันชัยเรื่องเล่าต่างๆก็ตรงกันและสอดคล้องกันครับนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงหลายๆคนเล่าทุกสิ่งทุกอย่างจะตรงกันคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าหลวงพ่อเปลืองและผมไปวัดบ้านขยูง ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวงในตอนต่อๆไปคลิปนี้สวัสดีครับทุกๆท่าน